อันนี้ ในเขตนี้ยังไม่มีใครออก
เหรอ
ครับ
ระยะของพี่เนี่ยมันเหมือนจันทบุรีแล้วนะ
ใช่
ถูกไหม มันจะเป็นดอกหอมแล้วอ่ะ เนี่ยเนี่ย เอฟ ซี
ใกล้จะดอกหอมแล้วนะ
ที่มันออกก่อนเขาจะดีเหรอพี่
ก็ไม่รู้สิ สงสัยต้องขนไปขายเมืองจันทร์นะ
อ่ะเดี๋ยวอ่ากล้องลงไปข้างหลังนิดนึงเดี๋ยวให้เราดูเป็นแถวๆไป นะครับว่าสภาพต้นที่มันฟื้นขึ้นมาเนี่ยสภาพใบแล้วก็ดอกออกทุกต้นจริงๆอ่ะ นะครับ กล้องเข้าไปดูได้เลยใบก็สวยอันนี้ใบอ่อนออกมาก็เฉยๆไว้ใช่ไหมพี่
ครับ
ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน นะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมัน นี่ดอกก็มี ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเนาะ ต้นก็แตกลายงาดีนะพี่เนาะ
นั่นสิ
เหมือนมันจะขยายดีมาก
ผมผมก็ตกใจคิดว่ามันแตก แสดงว่ามัน เปลือกมันขยายเปลือกใช่ไหม
โอ้โหมันขยายเปลือกให้กล้องมาข้างนี้ครับจะเห็นชัดเจนเลย
คิด
แตกลายงาเขาเรียกนะ
คิดว่า คิดว่ามันแดด คิดว่าโดนแดดผิวแตก
เนี่ย ดูทั้ง เห็นไหมครับ นี่ต้นแล้วก็ดอกแบบนี้
เมื่อวานมีคนเขาสนใจอยู่นะ
เหรอ แนวทางเราใช่ไหม
ใช่
เอากล้องครับมีหลายต้นนะฮะหลายต้นนะฮะดู
เป็นแถว
ให้ เอฟ ซี ดูทั้งซ้ายทั้งขวานะแพนกล้องไป ทั้งใบแล้วก็ดอก อันนี้เป็นสภาพแปลงที่แค่ปรับปรุงดิน
ครับ
อย่างเดียวเลยจริงๆเลยพี่
ปรับปรุงอย่างเดียวมาเริ่มแรกก็พ่นปูนน้ำ
อ่า
ปูนน้ำแล้วก็เอากินแคมแม็กมาใส่แล้วก็ปุ๋ย อะมิโน
ปุ๋ยอะมิโนเข้าไป
ฮะ
แล้วเราก็ทำยังไงต่อหรือไม่ทำแล้ว
ไม่ทำอะไรแล้ว ตัดหญ้า พ่นยาแค่นั้นเอง ยาฆ่าแมลง
อ่ะ อย่าฆ่าแมลงแมลงมาก็พ่นไปแล้วดอกมันออกมันเองแบบนี้เลย
ดอกออกมาเอง
ต้องกักน้ำกักเนื้ออะไรเหมือนเพื่อนไหม
ก็ผมไม่ให้น้ำแค่เจ็ดวันเอง แล้วมันมา
อ๋อ มันเป็นช่วงที่เรา เราไม่ให้น้ำอยู่แล้วหรือ
ช่วงที่ว่า
ลองดูหรือยังไง
ทดลองว่า ลุงดีบอกว่า
อืม
ต้องกักน้ำสักห้าวันสิบวันก็ลองดู
ลุงตีอีกแล้ว
ฮะ ก็ลองกักดู
อุ้ย
แล้วก็
เดี๋ยวแมลง
พอมาดูปุ๊บมันมีตาดอกออกมาก็เลยเอา อีกสองวันให้น้ำสามสิบนาที แล้วน้ำก็ไม่ใช่จะสมบูรณ์นะดูดิสปริงเกอร์ติดโคนต้นนะ
เหรอ เดี๋ยวนะแป๊บ หลายคนดูนะครับว่าแปลงเนี่ยไม่ทำอะไรเลย มัน
สาร
แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำแล้วได้เหมือนพี่มงคลนะ <laughs> เนอะเพราะเราก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าทำไมดอกมันออกทะลักทลายขนาดนี้ทั้งที่ไม่ได้เรื่องสะสมอาหารก็ไม่ทำ
ไม่ได้ทำ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
อดน้ำตามที่ลุงตีบอกแค่
ทดลองอดน้ำดูแค่เจ็ดวัน
เจ็ดวันแล้วยังไงฟอร์มตามันมาหรือไงพี่
ตามันแตกขึ้นมานิดๆก็เลย
เหรอ
ก็เลยเอา ให้ให้น้ำน้อยๆก่อน
ให้น้ำ กระแทกเลย
ให้น้อยก่อนวันแรกกลัวกลัวมันจะเป็นใบไงให้น้อยสักวันสองวันแล้วก็เอาทีนี้สี่สิบนาทีใส่ไปเต็มที่
ให้น้อยก่อน อ๋อ อือหือ แบบนี้เลย
ครับ
แบบนั้นเลย
ฮะ
โอ้โหไอ้ต้นเล็กก็มีเนี่ยพี่
มีหมดอ่ะ ก็บอกแล้วไงต้นเล็กต้นน้อยก็มี
เอาให้กล้องแพนมาเดี๋ยวจะบอกมาดูแต่ต้นใหญ่ <laughs> ต้นเล็กก็ทะลุมาหมดเลย โอ้ฝั่งนี้ยิ่งสวยนะพี่
ครับ
เนี่ย เดี๋ยวกล้องเราเดินอีกสักล็อกหนึ่งสวยมากเลย สภาพใบสภาพต้นสวยมากเลย นี่ ใบเบยสวยอันนี้ก็ออกดอกเหมือนกัน
ออกดอก
ต้นใหญ่หน่อยก็จะดอกเยอะนะครับอ่ะดู อือหือ
อย่าดูโคนต้นนะครับ
อ๋อ
เนี่ยจะเห็นหญ้า
เห็นหญ้า <laughs> เพราะว่าของของพี่เนี่ยมันค่อนข้างจะร้อนแห้ง
ใช่
เราเลยต้องมีมีตรง
กัน รักษาความชื้นไว้ก่อน
กันรักษาความชื้นหน่อยนะครับ
ฮะ
โซนโซนเนี่ยจะไม่เหมือนร้อนชื้นทางตะวันออก พอร้อนแล้วมันแรงๆไปเลยอ่ะ
มันแรง
อันนี้ต้องมีคุมอันนี้ก็ถูกต้องนะครับรักษาความชื้นหน่อย นี่ดอกออกทะลัก
ต้นก็ออก
นี่ครับสมบูรณ์ไหม <laughs> ออก มีต้นข้างหน้าที่ออกดอกตรงนี้
<laughs>
<laughs> มีมีต้นข้างหน้าก็มีนะ เอฟ ซี ออกดอกตรงต้นออกมาเลย นะนั่นหมายถึงว่าโอ้โหอาหารเขา พลังเขาเหลือเฟือนะถ้างั้น อืม ตอนนี้ถือว่าชุดใบก็น่าพอใจแล้ว
ครับ
จากที่พี่แก้ไขมาเนาะ
ครับ
อ่ะก็ แถว อันนี้คือโอ้โหทำไมต้นนี้ใหญ่ ดอกเต็มเลย ดูใช้ต้นไหม เอฟ ซี อ่ะพี่มงคลไป
ต้นนู้นก็ใหญ่ต้นนู้นก็มีเยอะ ทุกต้นอ่ะ
ต้นนู้นยิ่งเยอะนั่นจะลงไปถึงถนนแล้วนะ <laughs>
เนี่ยเป็นแถวไว้นะ
เนี่ยโอ้โห ออกหมดแล้วครับ แล้วก็ต้นขยายดีมาก ต้นแตกขยายดีมาก
ต้นมันอวบขึ้นไง
อืม เอาละเราคงเดินไปไม่ถึงสามร้อยต้นพี่มงคล ก็หลังที่เดินสำรวจมาเนาะพี่เนาะ
ครับ
ก็ถือว่าสภาพแปลงของพี่เนี่ยก็ฟื้นขึ้น เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเหลือแค่บางต้นยังเป็นใบเล็กๆอยู่ เรียกว่าตามกำลังต้นแต่ต้นไหนที่สมบูรณ์นะครับปรับปรุงดินแล้วเนี่ยเขาสามารถดูดธาตุอาหารขึ้นมาใช้งานจนดอกออกมาเต็มไปหมดเลย เอฟ ซี ตอนเนี้ย นะเราก็ไม่ได้สะสมอาหารถูกไหม
ไม่ได้สะสม
นะอันนี้
สารก็ไม่ได้พ่น
สารก็ไม่พ่น นะครับอันนี้เราทิ้งไว้เป็นไว้ให้เป็นหาความรู้แล้วกันว่าทำไมแค่ปรับปรุงดินแล้วดอกมันทะลักออกมาแบบนี้แล้วกัน นะครับเดี๋ยวอาจจะให้ลุงตีมาเยี่ยมชมอีกรอบนึง นะในช่วงที่มันจะเป็นลูก
ครับ
นะเดี๋ยวลุงตีมีคิวขึ้นมาอีกรอบนึงแต่วันนี้ถือว่าพี่มงคลก็พอใจในแนวทางเนาะ ที่ลุงตีแนะนำอะไรมานะครับปรับปรุงดินเรียบร้อย หลังจากนี้ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม
เนี่ยทำแล้ว
ฉีดดอกอย่างเดียว
ฉีดดอกอย่างเดียวละ
เอา นะครับ
ทีแรกยังกังวลว่าเอ๊ะใบอ่อนเราจะทำยังไง
ใบอ่อนทำยังไงลุงตีบอกไม่ต้องทำอะไร <laughs> นะก็เดี๋ยวเรามาติดตามแปลงพี่มงคลอีกทีหนึ่งนะครับที่ศรีสัชนาลัยในช่วงอาจจะเป็นหางแย้แล้ว เราอยากดูว่าการติดมันสมบูรณ์จริงไหม เพราะว่าพี่มงคลไม่สะสมอะไรสักอย่างเลย แล้วมันออกมาขนาดนี้ มันจะไปยังไงต่อเนาะเราก็อยากรู้
แล้วเนี่ยแล้วอย่างใบอ่อนมามาคู่กับดอกเนี่ยทำไง
ก็เอาเอาเฉพาะใบออก
อ๋อ
ถ้าเป็นดอกก็เก็บดอก
เด็ดออกใช่ไหม
เด็ดออก
โอเค
นะครับ
มือ
ก็เดี๋ยวสักระยะหนึ่งคงอยู่ในช่วงแต่งดอกเนาะ อ่า ช่วงนี้ก็เดี๋ยวเราก็ฉีดดอกไปเรื่อยๆนะครับอืมเพราะว่าในเรื่องใบคือไม่ต้องไปกังวลแล้วตอนนี้ใบใบสมบูรณ์มาก นะครับ เอฟ ซี นะแล้วเดี๋ยวเรามาอีกช่วงหนึ่ง นะครับในช่วงดูซิว่าหลังจากหางแย้ไหม้ไปแล้วมันจะติดเยอะจริง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ